สวัสดีครับกับพิชิ CEEMEAGAME วันนี้อยู่กับบีม พิมพิชยาก๊กรัมย์ พาไปชมแต้มรันกันยาวๆ สิบเจ็ด วินาที สิบสาม เพลย์ ปิดท้ายลอยตัวตบแบบคู่ต่อสู้ไม่ได้สัมผัสลูกเลยครับ ไปรับชมกันเลย นัดนี้คุโรเบะอควาแฟรี่เอาชนะโทเรแอโร่ไป สามต่อหนึ่ง เซตครับ ฝากแฟนๆ รอติดตามดูอีกคลิปของน้องบีมกันด้วยครับ จะเป็นการรันยาวๆกันอีกคลิปครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่พี่ตั้งใจทำ ลาไปก่อน สวัสดีครับ